มารถของลูกๆน้องๆ จากทั้งหก ทีมด้วยกันนะคะ เราก็มาชมความสามารถของนักศึกษานะคะในจังหวัดอำนาจเจริญของเราอีกค่ะ
ใช่ครับ เป็นกิจกรรมการแสดงดนตรีในสวน H M Song จากในส่วนของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญ ในส่วนของการเฉลิมพระเกียรติในส่วนวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อและก็เป็นวันชาติของ ชาวไทยทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในส่วนของอำนาจเจริญ ในส่วนของทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะฮะในส่วนของวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ และก็เป็นวันดินโลกด้วยในวันเดียวกันครับ
ค่ะก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงในสวนนะคะ H M Song อวบรรเลงเพลงพ่อจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญค่ะ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายวรฉัตรหลักคำนายสุทธิพัฒน์ ธนอมรสกุลครับนักศึกษาชั้นปีที่สองหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดลทำหน้าที่ดำเนินรายการต่อในช่วงนี้เรียนเชิญครับ
ครับ ครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของกิจกรรมดนตรีในสวนอวบรรเลงเพลงของพ่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเรียนท่านเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ครับผมและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านนะครับที่ได้มาเที่ยวที่ได้มาเที่ยวชมงานฮีตสิบสองและงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้ครับ
ครับโดยพวกเราสองคนวันนี้นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับและขออนุญาตแนะนำตัวนะครับกระผมนายวรชัดหลักคำนักศึกษาชั้นปีที่สองหลักสูตรสาธารณศาสตร์บัณฑิตครับ
และกระผมนายสุติพัฒน์ชนะอมรสกุลนักศึกษาชั้นปีที่สองหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญครับ
พวกเราทีมงานจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานบรรเลงดนตรีที่มีชื่อว่าอวบรรเลงเพลงของพ่อจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญในนามอวส่วนหน้าจังหวัดอำนาจเจริญครับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับผู้ขับร้องนางณัฐสุดาปิ่งสันเทียนางสาวชนาพรชิมลีเต้นประกอบเพลงนายปิยบุตรปานภาษี นางสาวณัฐยา วัฒนรัตน์ นางสาวปิยฉัตรสายศักดิ์ นางสาวพรสิตา ดุวาวดำ นางสาวจนิสตา จึงวิเศษพงศ์ นางสาวนายธนกฤษบุญวิเศษ นางสาวขวัญชนกหนูประสิทธิ์ นายหัสธรเพิดพริงครับ
นะครับผมและกำกับการแสดงโดยนายวิวัฒน์ชัยอกอุ่น นางสาวเกวลินดำนิน นางสาวจันทิดาสุรักษ์ อำนวยการแสดงโดยนายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดี ฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ งานบรรเลงดนตรีอวบรรเลงเพลงของพ่อ เพื่อระลึกถึงพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ครับผม โดยวันนี้นะครับพวกเราก็จะมาร่วมบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งหมด สาม บทเพลง ได้แก่ หนึ่ง เพลงไกลรุ่ง สอง เพลงอาทิตย์อับแสง และ สาม เพลงชะตาชีวิตครับ โดยพวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญ
ครับก่อนที่พวกเราจะรับชมการแสดงนะครับ เชื่อว่าหลายคนหลายท่านในที่นี้นะครับ เคยได้ยินชื่อของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญกันมาพอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญของเราเนี่ยก่อตั้งมาถึง สิบสาม ปีแล้วครับ
นะครับผมแต่หลาย ๆ ท่านนะครับก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับถึงหลักสูตรที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญของเราเนี่ยได้เปิดการเรียนการสอนอยู่ในปัจจุบันนะครับผม
ซึ่งในปัจจุบันนะครับ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญของเรานะครับ ได้เปิดการเรียนการสอนทั้งหมดนะครับ สี่ หลักสูตรดังนี้นะครับ หนึ่ง หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตครับ สอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรครับ หลักสูตรที่สามนะครับ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขา นวัตกรรมการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ หลักสูตรที่สี่นะครับ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา วิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมรับชมการแสดงของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญ
ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรก เพลงไกรุง ไกรุงเป็นทำนองเพลงแจ๊สที่ฟังสบายสบายเหมาะกับยามเช้า ในบทเพลงพรรณนาถึงความสวยงามของบรรยากาศไกรุง การเพลิดเพลินใจเมื่อฟังเสียงไก่ขัน หรือแม้แต่การเฝ้ารอพระอาทิตย์ขึ้น ที่ส่องสว่างและให้ความอบอุ่นกับเราทุกคน อีกทั้งยังสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ และสร้างแรงใจให้คนไทยไม่ละทิ้งความหวัง เหมือนกับพระอาทิตย์ที่ขึ้นทุกวันครับ
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา
เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาริวันอวนกินระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ
หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสับสานจับใจ
เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาริวันอวนกินระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ
หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสับสานจับใจ
ขออัญเชิญบทเพลงที่สอง เพลงอาทิตย์อับแสง เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอาจไม่ถูกเปิดเผยมามากนัก นอกจากไปเสียว่าประชาชนชาวไทยหลายคนทราบว่าทั้งสองเริ่มชอบพอกันตั้งแต่พระองค์ทั้งคู่พบกันที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส และหม่อมหลวงราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรในขณะนั้น ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าเยี่ยมพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจากอุบัติเหตุรถยนต์เป็นประจำจนกระทั่งหายจากพระอาการประชวรอันเป็นเหตุที่ทำให้สองพระองค์มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน
รักเอ่ยเคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างามยามอยู่เคียงคงสุริยะแสงส่องปวงชีวิตในโลกดำรงเรืองใจ ร่างกัน วันห่างไปไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นแค้นใจรันจวน ไกลกัน พาพลันใจครวน
ร่างกายทรุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรงอ่อน
รักเอ่ย เลยกับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟ รน ที่ว่า สา ยามห่างดวงกมล สุริยะมงมน ปวงชีวิตในโลกอับจนเสื่อมสาย หวังคอย คอยเฝ้ามองยาม จบจนที่ว่าเรื่องงาม ศพความรักยามคืนคง
รักเอ่ย เลยกลับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจ ไป นอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟ ลน
ที่ว่า สา ยามห่างดวงกมล สุริยะมงมน ปวงชีวิตในโลกอับจนเสื่อมสาย หวังคอย คอยเฝ้ามองยาม จวบจนที่ว่าเรื่องงาม ศพความรักยามคืนคง
และใน และในสุดท้ายนะครับ ขออัญเชิญบทเพลงที่สาม เพลงชะตาชีวิต เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ห้า ทรงพระราชนิพนธ์หลังเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ ยี่สิบ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ข้าราชการและคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ร่วมกัน จัดงานเฉลิมฉลองที่พระตำหนักวิลล่าวัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดนตรีด้วย
นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทครูเคียงครอง ลงไหลไม่ปองคนปราณี ขาดเรือนรังพักพำนักนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม
ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมพอรอมา จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิวายกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง หลงไหลไม้ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดอนและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม
ท้องฟ้าสยันตะวันเรือน แสงรับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม หากยังลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมพอรอมา จบจันทร์จำฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี
ท้องฟ้าสายันตะวันเลื
ตะวันเลือน
อน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคง หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมพอรอมา จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี
โลโล ครับ ขอเสียงตบมือให้กับการแสดงที่เพิ่งจบไปด้วยนะครับ จากพวกเรานะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญครับ
นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานบรรเลงดนตรีอวบรรเลงเพลงของพ่อเพื่อระลึกถึงพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่เก้าครับ
ครับการแสดงของพวกเรานะครับมีข้อผิดพลาดประการใดพวกเราก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ขอคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ